สวัสดีชาวเมทุกคน
ชาวเม็ดคืออะไรครับพี่นนท์ค่ะ
ชาวเม็ดก็คือเม็ดเลือดไงล่ะ เป็นชื่อด้อมอย่างเป็นทางการของพวกเรา มาเป็นส่วนหนึ่งของสายเลือดวายนะ
และตอนนี้ช่องสายเลือดวายก็เปิดให้สมัครสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้วนะทุกคนสำหรับชาวเม็ดเลือดคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องเราก็กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย
สมัครแล้วมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างต้องรอติดตาม รับรองว่าผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน
มาร่วมเป็นเลือดกัน
สวัสดีครับพวกเราสายเลือดวาย
My Bloodtaste
อ่ะมันเป็นสายเลือดวายนะครับ ก็มากับอะไรนะครับพี่ต่อ
มากับเพลงใหม่ของวง bus ค่ะ สุขสันต์วันคิดถึง Happily Missing You มาช้าไปหน่อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรามาแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะบ่นกันอีกว่าอีช่องนี้เดี๋ยวทำบ้างไม่ทำบ้างก็มันไม่ว่างจริงค่ะ แต่วันนี้ชวนเพื่อนมาแล้วนะคะ วันนี้อีต่อไม่ได้ทำคนเดียวแล้วนะคะ วง bus นะคะ
ใช่
เพลงใหม่เพลงนี้เพลงช้าเพลงเพราะเพลงใหม่ของวง bus นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเลิศแค่ไหนนะจ๊ะ เห็นว่ามันดีงามอยู่ใน TikTok อยู่บ้างแหละ มีฟังมาบ้างแต่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี เลย เดี๋ยวมาดูพร้อมกันวันนี้
นี่คือ bus ทั้ง
มาทั้ง สิบสองคน
โอเค
เขายายชายนะจ๊ะ
อืม
อ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนใด
ฝากกด Like กด Share กด subscribe ดูซิว่า บี อาร์ จะพาเราไปถึง แปดหมื่น sub ภายในสิ้นปีนี้หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็
ไป
ไปจ้ะหุย
อืมพี่เน็กสวยมากมือ
เน็กจินว่ะ เอ้ยจินเน็กว่ะ
อุ้ยทำอะไรกันบนนั้น
ว้ายเอฟ
ดาวหาง อุ้ยน้องกระเบนน้อย
อื้อหือ
อะไรอ่ะ
อะไรอะเคมีใหม่ๆอุ้ยคอปเปอร์น่ารักโตย
เออเคมีใหม่ๆเหรอ
ใส่ big eye ปะ
เออว่ะ
ปะ
เออเหมือนใส่
ใช่
อืมเนี่ยเป็นตาตาเป็นสีสีกัน
คริส
เฮ้ยน่ารักว่ะ
อื้อหือ
เออมาสุกว่ะ
อื้อหือจมูกเอพีแล้วแม่เอ้ยแม่
ไม่คิดถึงเธอ
โอ้ยชยานนท์ผมไม่ธรรมดานะครับ
จาง
โอ้ อุ้ยไทยหล่อจัง
เนาะและลุคเนี้ย
ใครๆก็อยากเกิดเป็นหมาแล้วตอนนี้
สุขสันต์วันคิดถึงเธอโอ้ว้าว
เอ๊ะ
โอ้
คิ้วเวอร์
คริสต์มาสข้าจะรู้ว่าจะวันไหนคิดถึงอยากคิดทำไมเข้าใจไหมคนคนนี้ต้องการมากกว่าสิ่งใด
อุ้ยแล้วเน็กแล้วมาไทยเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
แหม
หมดความหมายเมื่อไร เธอ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอก็คนมันเหงาเวลาไม่เจอยังคงมีภาพในวันเก่าภาพของสองเราวนกลับมาทุกที
โอ้โห
ลอยลอยอยู่บน
แบบขาวสะอาดสว่างสงบกันมากเลยอ่ะแม่คุณเอ๋ย
เอวเอวเอวหวานเวอร์
โอ้โห
ยังคงมีภาพในวันเก่าภาพของสองเราวนกลับมาทุกทีไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ
โอ้ตายแล้ว
เกือบเก็บไม่หมดอ่ะ
ก็มันคิดถึงเธอทุกทีมากขึ้นทุกปี
สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
ว้าย
สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
มาคริสต์มาตอนจบอ่ะ
ใช่ค่ะ
สุขสันต์วันคิดถึงเธอ Happily Missing You
สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอเฮ้ยแต่ฟังครั้งแรกก็ร้องได้เลยอ่ะ
เออเพลงนี้เป็นเพลงฉลองครบรอบหนึ่งปีหลังจากการเดบิวต์วง BUS
หนึ่งปีแล้ว
หนึ่งปีแล้ว
หมายถึงว่าหลังจากเจ็ดแปดเก้าจบแล้วเดบิวต์
แล้วเขาเดบิวต์แล้วเพลงแรกของเขาอะเปิดตัว Because of You I
เหมือนไม่นานเองนะที่ทำเจ็ดแปดเก้าไปอ่ะ
เออจริงมันรู้สึกไม่นานเลย
โตแล้วว่า
ลูกโตแล้ว
สุขสันต์วันคิดถึงจะอ๋อคิดถึงวันแรกอ๋อมีความสุขในวันนั้นอ๋อเป็นอย่างนี้ก็ว่าทำไมเพลงดูไม่มีเศร้าเลยทุกคนดูมีความสุข
ใช่ แล้วและเพลงนี้ก็คือไม่มีนางเอก เอ็ม วี เพราะทุกคน
เป็นนางเอก
บี อาร์ ทุกคนคือนางเอก เอ็ม วี ของ
เออก็แบบว่าเออทำไมไม่มีอ๋อก็คือคิดว่าแบบ
คือแบบเฉลิมฉลองให้กับ
ค
ครบรอบหนึ่งปี
ฉลอง
โอเค
แล้วเราเมื่อไหร่จะมีเพลงอ่ะ five year anniversary
โอ้ยฟ้าเวียแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
Anniversary หรอ
ช่องวันเอ้ยไม่ช่องวัน <laughs> ช่องเรามีวันที่ครบห้าห้าปีนะคะ เราจะแต่งเพลงอะไรดีอ่ะ
เป็นเพลงลาแล้วไหม
เออเป็นเพลงลาเธอสักทีลาก่อย
อืม
ใหม่แซนสักที
มันจะเป็นนี่ไงไม่มีวันใดที่คิดถึงเธอ
อ้าวก็คือ
ร้องให้ฟัง
อ๋อโอเคเขาร้องให้ฟังโอ้
คือแบบว่าอืม
ก็มาให้หายคิดถึงนะจ๊ะสำหรับวง BUS นะจ๊ะ
แล้วดีมากเลยอ่ะ เอ็ม วี ดีมากคือทุกคนหล่อเหลาเอาการมากคือแบบ
หล่อสะอาด
หล่อสะอาดสงบ
สงบ
คือสว่างสว่างคาตามากอ่ะเข้าใจปะ
สว่างคาตาจริง
จริง
คาแตก
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินทุกคนดูแบบหืม
แต่น้องๆก็เหมาะกับ costume ประมาณนี้
อืม
สดใสน่ารักกุบกิบ
อืมแต่เปิดมายันเน็กสวยมากเลยอะ
จริงเน็กรักชูมาก
จริง
luxury ช่วยพูดให้ชัดเจนหน่อยค่ะ ถ้าเป็นภาษาลูมันจะออกเป็นอีเวน มันจะอุมันจะอุค่ะ มันจะอุค่ะ
จะอุ่นนะคะ
เออก็อ่ะ
ให้มันหมี่ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ
เออชื่นหัวใจ
อืมอ่ะก็รอติดตามผลงานต่อๆไปของน้องๆ
ถูกต้อง
ก็ต้องขออภัยที่เราอาจจะไม่ได้ทำครบทุกเพลงมันอยู่ที่ช่วงเวลาจริงๆ อย่างเพลง Transformer ก็ไม่ได้ทำ
อืม
นะจ๊ะแต่ก็เราก็ฟังแล้วก็ติดตามผลงานน้องตลอดรวมถึงวงใดด้วยนะ ก็ติดตามอยู่นะจ๊ะแต่แค่บางทีอาจจะยังไม่มีเวลาได้ได้มาทำกันอะไรเงี้ย แต่ก็ติดตามน้องๆทั้งหมดเลยแกงแกงเจ็ดแปดเก้า
คิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะลง
ห้าล้านแล้วอ่ะ
ลงเร็วอยู่
อืม
อ่ะก็จะมีคอนเทนต์ BUS อื่นๆ ก็รอติดตามได้ที่เรากำลังจะไล่ลงมา
ถูกต้องค่ะ เออ
อ้าวเพราะเพลงน้องมันจะลงในช่องชาดาเหรอ มันไม่ลงในใน
เพราะว่า
ไม่ลงในบี
ชาดาเลเวลคือคือ
ค่ายเหรอ
ค่ายเพลง
ไม่แต่หมายถึงว่าเราไม่ได้ลงในช่อง BUS เองด้วยเหรอ
ไม่ Because I Shine ช่อง BUS จะลง
คอนเทนต์ของตัวน้อง
อ่าของน้องเอง เช่นมา reaction เอ็ม วี นี้ลง BUS
อ๋อ
หรือแบบว่าเป็นแบบไป Buzzing Thailand อะไรเงี้ยลง BUS แต่ถ้าเป็นเพลงเมื่อไหร่ Official เอ็ม วี จะมาลงทาดา
อ๋อชาดา
เขาแบ่ง
ชาดาเลเวล
อ่ะโอเค
โอเค
ก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันได้นะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะ
ที่ชาดาเลเวลในช่อง Youtube นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจพี่ๆด้วยนะ ก็ฝาก support พวกพี่ได้ในทุกๆช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี X TikTok แล้วก็
YouTube
ที่สำคัญใน Youtube อย่าลืมกระดิ่ง
ปิ๊งปอง
นะครับ จะได้ดูพี่นำความสนุกสนานแบบนี้มาฝากแล้ววันนี้ทั้งสามคนขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย